รื้อลงแล้วก็
โอ้นี่นะครับ ขอดมกลิ่นหน่อยด้วย
ทำใหม่ขึ้นมาเป็นหลังเนี้ย
ต้องกลิ่นประมาณนี้นะ ถ้าจะ drip แล้วก็
บันทึกกลิ่นได้ไหมคะ
ประมาณนี้นะ
ลองดูซิ
ขอขอจำ
สิ่งนี้ต้องบันทึกไว้ในหัวเรานะ
ประมาณนี้นะ โอเค โอเคเนี่ยอันนี้อันนี้กี่กรัมครับที่บดไป
ใช้สิบห้าครับ ถ้า drip ร้อนนะ
สิบห้าเนาะ
แล้วก็ pour แบบ
ratio เท่าไหร่ครับ
เท่ากันนะครับ
เท่ากันเนาะ
สองเท่ากัน ประมาณสิบสอง
อืม สิบสองเนาะ
อุณหภูมิประมาณเก้าสิบเอ็ด
เก้าสิบเอ็ดนะครับ
เห็นไหม
อืม drip
พอมันเริ่มมาแล้วมันจะอยู่นาน
ใช้ กี่กี่นาทีครับ
จบอยู่น่าจะไม่เกินสองนาทีครึ่งครับพี่
โอเค
อ่า
drip drip ช่วงแรกกี่กรัมอะพี่สี่สิบหรือว่าห้า
ฮะอ่า bloom bloom ผมใช้ยี่สิบกรัมสามยี่สิบกรัมยี่สิบวิ
ยี่สิบกรัมยี่สิบวิ
อ่าแล้วก็ pour แรกเนี่ย ก็ห้าสิบ
อืม นี่สำหรับบูมกาแฟนะครับยี่สิบกรัม
แล้วก็ pour แรกห้าสิบ
ยี่สิบวิ
pour สองเจ็ดสิบ
หัวสองเจ็ดสิบ
แล้วก็สี่สิบสี่สิบ
สี่สิบสี่สิบอ๋อ
เน้นเน้นเน้น sweetness ช่วงกลางอะครับอ่า
อ๋อโอเค
แล้วก็พวก strength ข้างหลังก็ไม่เน้นมากลดอุณหภูมิดู
ครับ มาครับเพลินๆนะครับ เพชรบูรณ์ลมสักอันนี้ก็ไปห้าสิบเดี๋ยวต้องไปหามาจริงๆ การนี้แน่นอนแล้ว
ไม่เอา Fellow แล้วใช่ไหมพี่
อะ
ไม่เอา Fellow แล้วใช่ไหม
อะไรต้มก็ได้ <laughs> อะไรต้มก็ได้ คือไม่ไอเดี๋ยวไปหาหม้อที่มันคงอุณหภูมิอุณหภูมิไว้ได้ดีกว่าจริงๆ
อ่า
เราต้องการแค่ความความคงอุณหภูมิมันเฉยๆเท่านั้นแหละ
นี่ไงผมใช้เซลพันสามเอง
ตัวไหนตัวไหน
เนี่ย
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
มันคือยี่ห้ออะไรอ่ะ
เสี่ยวหมีครับ
อ๋อเซลมีใช่ไหม
พันสาม
โอ้พันสามเอออย่างนี้ดีกว่า แล้วมาซื้ออย่างนี้ดีกว่านะ
หน้าตาเหมือนกา
อืม
หน้าตาเหมือนกาปานาโซนิก
โอเค จบจบข่าว อยากให้มันอยู่อุณหภูมิก็วางไว้เลยตึ้ม
ใช่ Fellow จะใช้ตอนหลายเสิร์ฟเงี้ยสามเสิร์ฟเงี้ยแล้วก็ถ้ามี
อืม อืม
drip ร้อน drip เย็นด้วยอ่ะเพราะว่าผมแยกอุณหภูมิกัน อ่า เพราะว่าถ้า drip เย็นก็ต้องใช้ต่ำกว่าเก้าสิบแปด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 เก้าเงี้ยอ่า
อ่า
drip on ice เงี้ย
อืม
แล้วก็ใช้ตัวนู้นเป็นเป็นร้อนอะไรเงี้ย
อืม
แต่ถ้าเสิร์ฟเดียวก็ตัวไหนก็ได้
drip drip เย็นนี่ drip ลงไปบนน้ำแข็งหรือว่าเอาไปน็อกก่อน
มีมีทั้งสองแบบครับ
อ๋อ
อ่าทำทั้งสองแบบ ถ้า on ice อันนั้นจะเรียก on ice เนาะก็คือลงลงน้ำแข็งเลยก็
เออลง
ก็ปรับพวกอาจจะอันนั้นจะใช้ 20 กรัม
อ๋อ
ปรับไฟเอ่อ grind size ละเอียดลงอ่าแล้วก็อุณหภูมิน้ำต่ำลง ratio ลดลงเหลือประมาณ1ต่อ8อ่า
อืม
แต่ถ้าน็อกเอาไปน็อกเนี่ยก็คือ drip เหมือนร้อนเลย
อ่า แล้วก็ไปน็อกอีกที
แล้วก็ไปน็อกอุณหภูมิเอาแล้วค่อยใส่พวก ice ball อะไรพวกนี้เอา
แล้วส่วนตัวชอบแบบไหนมากกว่ากัน ระหว่างน็อกกับกับ on ice
ชอบชอบชอบร้อน
ชอบร้อนใช่ไหมถ้า
แต่ถ้าจะให้กินก็
ถ้า ถ้าเป็นเย็นอะ
มันแล้วแต่ feel นะพี่ถ้าถ้าเราอยากได้
แล้วแต่ feel ใช่ไหม
fresh รี fresh fresh ก็
อ่า
on ice
อ่า
สบายๆ ไม่ได้แบบซีเรียสมากนะแต่ถ้าเกิดต้องการคงรสชาติอยู่แน่น
อืม
ๆ หน่อยก็น็อกเย็น อ่า ก็คือเพราะว่ามัน drip เป็นร้อนก่อนแล้วไปน็อกอุณหภูมิ
อืมอืม
น็อกต่ำกว่า 20
อืม
แล้วก็ค่อยใส่ ice ball ให้เพื่อเพื่ออยากกินเย็นแต่ว่าไม่อยากเสียรสชาติมาก
อ่า
มันจะได้ body ค่อนข้าง
มาหน่อยนะแน่นหน่อย
แน่น อ่าเหมือนเหมือนเรา drip ร้อนแล้วเราปล่อย
เข้าใจ
เหมือน drip ร้อนแล้วเราปล่อยปล่อยเย็น
อึ๊บ ได้แล้วครับ เปลืองแก้วที่เป็น
ตามสบาย
เอาน้ำร้อนล้างมาก็ได้มา
เดี๋ยวไปใหม่นะแก้วผมเยอะ
เออ แก้วเยอะแก้วเยอะ
ใช่ใช่ทำร้านกาแฟตั้งแก้วเยอะ
อืมแก้วเยอะไปก่อนเนอะมาแล้วฮะ ผมสั่งตัวนี้ครับร่องกล้ามีเดียมไปฮะ เอาไปชงหลายแบบ แต่วันนี้ให้ลองให้เขา drip ให้ดูอ่าเดี๋ยว
drip ได้เลย อันไหนครับ
อ๋ออันอันนี้คือตัวนี้
ใช่ครับพอดีผมเปิด
ใช่ ขอบคุณมากครับ
ผมเปิดไว้อยู่แล้ว เป็นครีม
อ๋อเออ
มันจะมันจะมันจะมีพวกที่ละเอียดเยอะแต่นี่ก็ยังไม่ไม่ไอ้นี่มันจะเป็น
อ่า อืม
ไม่นี่ผมหยิบมาให้ใหม่
หยิบให้ใหม่ อ่าลองชิมครับ ตัวนี้เป็นร่องกล้ามีเดียมนะฮะ ของนี่นะครับเพชรบูรณ์ชิมครับชิม แล้วดูซิว่าต้องจำไม่ได้ว่าเราจะได้กลับไป drip ที่บ้านได้แบบนี้ไหม
มันจะออกช็อกโกแลต ออกช็อกโกแลต
อ่า drip ครับ
มี body หน่อย เพราะมันเป็นคั่วกลาง คาราเมล เปรี้ยวไม่มาก
อืมอืมโอเคเลยครับ จะจดจำไว้ขอบคุณมากเลยนะครับ ครับเพลินๆครับ